ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ ครับวันนี้เรามีสายด่วนโค้งสุดท้ายจากอาจารย์โอนะครับผม ครับอาจารย์โอก็อยู่ขอนแก่นนะครับทางช่องก็อยู่ที่อุดรนะครับผมก็อยู่ไกลกันครับคุณไม่ได้สัมภาษณ์ ตัวเป็นๆนะครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับอาจารย์โอครับว่า อาจารย์โอมีแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝาก FC ตัวไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังครับ
อาจารย์โอครับอาจารย์โอรับสายครับ
<laughs> อาจารย์โอรับสาย
ครับผม
ติดต่อยากยากอาจารย์
โอ้ยสายไหลนะพี่น้องเนี่ยโทรดูดูเด้อ
เครื่องนอกเลยบ่ค่ะ
โอ้ยได้ซื้อเครื่องไหมได้นี่
โอ
เครื่องที่ส้อง ครับ
ค่ะ อันเมื่อนั้น
พอดีสายเขาไหล
ว่าสิย้ำโค้งสุดท้าย
ครับ เมื่อนั้นก็แตก
<laughs>
ครับ เมื่อนั้นก็แตกต่างประเทศเลยเนาะอันไปบวงสรวงอยู่วัดหลวงปู่บุญมีนะครับ
ครับผม
แม่นค่ะ22 มันสิมารัฐบาลไทยบ่ค่ะ
322 ยังว่าอาจารย์มาก22อยู่เด้
มาคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นมากคือเก่า มาก22อยู่ ครับอัน มีมือนั่นไปจุดอันอาจารย์เฮ็ด บวงสรวงอยู่อันสำนักอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
ได้ อัน829เด้อ ครับคันมากก็เอา
829
ครับผม
ตัวเน้นบ่ค่ะนี่
เน้น8อันมัน มีสองตัวอยู่95เด้อ
95
ครับเพราะมันสิบ่ออกตัวเก่าซะบ่
จังว่า
59 59 95นี่นะ
<laughs>
<laughs> ครับ
ค่ะ อาจารย์โอบ่ฝันดีบ่
มีทอด ฝันดีอยู่เด้
โอ้ฝันจังไดค่ะ
ฝันว่าอันเอารถขี่รถลงน้ำพะนะ รถอาจารย์มันเป็นทะเบียนนั้น2021แหมมันก็ไปออกมือนั้นมันออกอีหยังถึง21ต่างประเทศอีก
2021โอ้ อันนี้ความฝันบ่ค่ะ
มัน แม่นความฝันแต่ว่าทะเบียนรถอีหลีของอาจารย์เนี่ยมัน21แหม
ค่ะ
21ว่ะ21นี่นะครับ
2021
ครับ2021
คือทะเบียนในฝันเหรอครับอาจารย์2021เนี่ยครับ
ไม่ทะเบียนของอาจารย์จริงๆเลยว่าขับรถตัวเองนี่
โอ้
ลงน้ำว่างั้น
ครับ
อืม
ไม่เคยฝันจักเทื่อเลยนี่
โอ
อืม
ถึงจะขี่รถมาจักว่าจักรอบปีจักว่าจักร้อยปีรอบหลายหลายปีแล้วไหม
้ บ่แม่นให้โชคแล้วบ่ค่ะนี่
เลยว่า ยังว่าอยู่ แต่ว่าเราก็มักออกอยู่ได้แต่กี่ครั้ง ออกขันออกเนี่ยได้21เนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาขันผู้ได้มักกับซื้อเด้อว่า อย่าว่าหลายตัวเด้อพี่น้องเลย
ค่ะฝันเนาะ
แม่นฝันครับฝันว่าขี่รถลงน้ำบ่เคยฝันจักเทื่อเด้อันว่าเอ้าคือได้ขี่รถลงน้ำจังซั่นขี่รถลงน้ำห่วยบักใหญ่เลยเด้
ค่ะมื้อนี้ก็ ค่ะ
แล้วก็พูดขึ้นมาแหม เออ
อืม แปลกเนาะ
คือเป็นยังคือฝันยังสั่นเนาะมา
หรือสิมาทะเบียน
แต่ว่าก็ถือว่าฝันดีอยู่บ่เคยฝัน ครับ มันเป็นเลขทะเบียน เลขทะเบียนอาจารย์โอ
อาจสิมาทะเบียนรถก็ได้เนาะ
ก็สิได้เห็น ครับผม อาจารย์ก็สิได้ไปเรียกตั้งอีกอยู่อุดรอยู่
โอ้
ครับ
โอ้ สิมามื้อใดค่ะ
วันไหนครับวันที่ 14ครับอาจารย์
วันที่14วันที่
14
14พอดีสิไป ทำบุญอันน้ำหลวงตาพร้อมเพิ่นมาเพิ่นอยาก ว่าสิเพี้ยนเพิ่นน่ะนะ เพี้ยนวันที่16
ค่ะ
<laughs> ว่าสิไปเพี้ยนแล้วก็สิใช้โย่เลยแหม
หลวงตาไหนครับอาจารย์
โอ้ไป
อยู่วัดชัยวาน อำเภอ
อ๋อ
ชัยวาน
อืม
อุดรเรานี่แหละครับครับ
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าฝันดีอยู่เด้
ฝันดีอยู่ค่ะ
ไปบวงอาจารย์กับบวงอาจารย์บวงกับฝนตก มาแข้งเลย
โอ้ มื้ออยู่บ้านน่ะ
เพราะว่าตอนที่บวงนี่แม่น ฟ้าผ่าเปรี้ยงได้ไหมไม่มันก็สิดังแท้วะ
<laughs>
อยากให้ FC ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อยากให้ FC ได้ อัน ตัวดีๆที่ว่าอาจารย์เว้านั่นล่ะผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อไปเลย
ค่ะ อาจารย์โอชอบตัวใดเป็นพิเศษคะ
ชอบตัวใดเป็นพิเศษวะทีตอนนี้ที่ชอบนั่นชอบ309เด้อ
จ้า 309
3ครับแล้วก็95ย่านมันออกตัวเก่าอยู่ไหม
ค่ะ
95
กลับเอาเนาะ
95บนเนาะ
จ้า
ครับ309นี่คือ ที่ว่าอาจารย์ว่ามากกันละ
อืม
แต่ว่าอาจารย์ว่า คือว่าเก่าคือสีมาอยู่ดอกเด้อ
วิ่ง 9บ่ค่ะ
ครับผมเก่าคือสีมาอยู่ วิ่งเก่ารถ
มั่นใจเก้ามากนะคะ
ครับ เก่ามา เก่าคือ
ตั้งแต่บวงสรวงฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะอาจารย์
แม่นเฮาก็เคยฝันเฮาก็ฝันเทียเดียวนี่ล่ะบ่ได้ฝันจักเทียโดนแล้วเด้
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยเว้าให้ฟังกันเว้าให้คน ที่เขาเจ้าถามก็เลยว่าโอ้ยอาจารย์ฝัน ว่าขับรถลงน้ำมาก็เลยไปเบิ่งรถทะเบียนก็เลย2021แหม่ มื้อวานบ่คือมันออกลาว ก็ออกอยู่แต่ว่าคันผู้ใดมักไทยก็อย่าว่ากันเด้อ
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะ ก็สิมาได้เด้อาจารย์ ตรงกับเลขอั่น
ครับผม
อยู่ อั่น ภูมิวัดปู่บุญมีแหม
ครับ
22 ทะเบียนรถอาจารย์น่ะ
ครับ ครับ พวกมันปูหมุนมีแม่นบ่
แม่นที่อาจารย์ อั่น เข้าไปเอาได้ 22 อะ มันออกกับข้าวรายวันน่ะ
มันเห็นตัวแดงมันเห็นตัวแดงอีหลีได้เด้ที่ว่าโอปอมัน ว่าอาจารย์ไปนั่งเบิ่งให้แน่นะไปซองเบิ่งให้แน่มันเป็นตัวแดงเลขขึ้นมาเลยแหม
อยู่โพนปวกบ่ค่ะ
อาจารย์ ฮะ
อยู่โพนปวกอะ
บ่ได้อยู่คนปัวได้อยู่หน้าพระเลยเด้
หน้าพระเลย
แม่นอยู่หน้าผากหลวงพ่อเลยเด้
ป๊าด ซะมาคือ อั่น ชุดที่ได้50 ล้านแท้อาจารย์
แม่นแม่นแม่นสุดเลยเนี่ย50 ล้านเขาเจ้าก็เห็นอยู่องค์พระคือกันที่มันขึ้น3ตัว019อีหยังอะนะ มันสิขึ้นมาแดงๆจังซี่เลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าคันแดงนี่อาจารย์การันตีเลยบ่พลาดเด้
ค่ะ
แต่ว่ามันสิออก อันใดนี่อาจารย์บ่ฮู้แต่ว่าพูดถึงว่าได้แน่นอนล่ะ
อื
ครับ
ม
เพราะว่าคันตัวแดงอีหลีนี่ห่วย
เคยออกเนาะค่ะ
ยากอยู่ได้สิเห็นตัวแดงนี่มันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้
อาจารย์ได้มักพิเศษเลย ตัวนี้
แม่นมากมาก22เลยมันก็ซื้อง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย22เนาะ <laughs> บ่ต้องกลับ
จ้าบ่ต้องกลับ <laughs>
บ่ต้องกลับ แต่กลับไปซื้ออยู่เด้
กลับไปซื้ออีก <laughs>
อันบ่กลับไปซื้อนี่มันได้หน่อยพี่น้อง <laughs> กลับไปซื้ออีกเด้อ
ค่ะ
<laughs> เงินไปเที่ยวไปเอื้อนมูลมาเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
เอิ้นมูลมาเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะอาจารย์โอ
ถือแน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ยรวยๆกันนะครับได้ครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ
หากโค้งสุดท้าย ครับ ไปหาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย22ก็มากอยู่เด้
เป็นชุดพิเศษอาจารย์โอนะคะ
ครับผมครับสุดพิเศษ คันแม่นบุญสิได้ร่วมบุญน้ำกันเนาะ
ค่ะ
ครับให้พี่น้อง FC ทุกคน รวยๆเฮงๆกันเด้อผู้ใดก็ ผู้ใด ลำบากอยู่ตอนนี้ก็ให้ได้โชคได้ชัยนำอาจารย์เด้อให้คุ้มๆเด้อ
สาธุ
ครับผม <laughs> ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์โอนะครับผมชุดเน้นนะครับชุดโค้งสุดท้าย นะครับผม นี่นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปออีไตด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ